เปิดใจอุ้ม ทวีพร หักปากกาเซียน คว้ามงมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 คว้ามงได้สำเร็จสำหรับอุ้ม ทวีพร พิงค์จำรัส มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 โดยเธอได้เปิดใจหลังรับตำแหน่งนี้โดยบอกว่าดีใจมากรู้สึกว่ามันเกินฝัน อย่างที่ทราบดีว่ามันมีอุปสรรคเข้ามาทำให้อุ้มรู้สึกเสียใจไปบ้าง แต่วันนี้ทำสำเร็จแล้วดีใจมากๆ เคยมีภาพนี้อยู่ในหัว คิดมาตลอด คิดแบบไม่พักเลยว่าวันหนึ่งมันจะต้องเป็นของเรา ช่วงเกิดดราม่าวันนั้นรู้สึกว่าไม่น่าจะได้อยู่ตลอดระยะเวลาที่เก็บตัวมา รู้อย่างเดียวว่าจะทำให้บอสณวัฒน์กลับมามั่นใจมาเชื่อในตัวอุ้มอีกครั้ง แล้วอุ้มจะปกป้ององค์กรให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อยากกราบขอบคุณทุกคำแนะนำ คำติชม ทุกคอมเมนต์ ไม่ว่าจะแฟนคลับด้อมของตัวเองหรือของบอสณวัฒน์ ว่าอุ้มควรจะปรับอะไรอุ้มทำได้หมด เพราะอุ้มบอกว่ากลับมาอีกครั้งนี้จะต้องดีกว่าเดิม ต้องขอบคุณที่ช่วยดันหลังอุ้มให้มายืนตรงนี้ได้ นิยามของการเป็นนางงามนักสู้ตราบใดที่ยังมีแรง ตราบใดที่ยังมีฝัน ตราบใดที่กำลังของเขาเรายังเดินไป อย่าหยุดอย่ายอมแพ้ เพราะว่าไม่มีใครลิขิตชีวิตเราได้ นอกจากตัวเราของเราเอง อุ้มมายืนตรงนี้เพื่อจะพิสูจน์ว่าอุ้มทำได้ มันค่อนข้างที่จะเกินฝัน ที่เขาบอกว่าค่อนข้างหักปากกาเซียน มันก็จริงด้วยความที่อุ้มก็คือนางงามหน้าเก่า เคยผ่านประสบการณ์การประกวดมาแล้ว อาจจะไม่ว้าวในสายตาใครหลายคน แต่วันนี้อุ้มยืนอยู่ตรงนี้ด้วยความภาคภูมิใจค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ